อ่ะงูจำศีลจ้า งูจำศีลเกิดพศ2544อายุ23ย่าง24งูวัยกระเตาะ เป็นยังไงนะคะประตูงานเปิดไหมประตูงานเปิดจ้ะเปิดตู้เงินดูงานดูเงินอันเนี้ยเป็นคนหัวการค้าเป็นจังหวะดีเรื่องของการค้าขายบางคนก็จะมีคน support เพราะฉะนั้นเด็กๆให้ตั้งใจโอกาสดีๆมีเข้ามาแล้ว3 4 5ดี แต่คิดถึงผลประโยชน์มากเกินไปก็ไม่ค่อยดีนะ อุ้ยตายแล้วพลังจักรวาลเปิดในประตูเงินประตูเงินเปิดจ้ะ ถ้าใบสุดท้ายดีและดีที่สุด มันจะดีมากแต่ถ้าใบนี้ไปอยู่ใบสุดท้ายนี่เลิศเลยเนาะนะคะประตูเงินเปิดจ้ะ นะคะเป็นจังหวะได้เงินก้อนหรือได้เงินจากงานที่ทำค้าขายดีมีกำไรเงินต่างประเทศต่างแดนบางคนก็ซื้อรถใหม่บางคนได้เงินก้อนใหญ่นะคะบางคนก็ได้งานที่ดีดีได้ปรับตำแหน่ง มีคนแนะนำเข้ามาบางคนก็เปิดธุรกิจใหม่เปิดตัวสินค้าใหม่ขยันเลยจะทำอะไรก็ตามเนาะ ประตูรักก็เปิดสัปดาห์นี้โดดเด่นและดีมากจะเจอมิตรภาพดีๆจะเจอเพื่อนเก่าคนเก่าถ้างอนกับแฟนจะกลับมาดีกันคุณก็ต้องเอาอกเอาใจแฟนด้วยเนาะถ้าติดขัดมีปัญหาจะมีคนช่วยเหลือบางคนก็เดินทางไปเจอเพื่อนเก่าๆบางคนก็รู้สึกคิดถึงรถคันเก่าคิดถึงร้านเก่าคิดถึงบ้านเก่า นะคะเนาะดีครอบครัวสุขสันต์นะ จะมีคนที่เข้าใจบางทีเราอยู่กับน้องหมาน้องแมวก็มีความสุขนะคะเป็นจังหวะที่ครอบครัวจะมีความสุขเป็นจังหวะของการปรับความเข้าใจกันหรือควรจะพากันไปกินข้าวไปหาของอร่อยกินดี ไพ่3ใบนี้เป็นพลังที่ดีมาก เพราะฉะนั้น ขอให้ดียิ่งขึ้นจ้ะ นะคะตกงานมีโอกาสได้งานนะคุณยังมีคนช่วยเหลือเผลอๆบางคนก็อาจจะได้กลับไปทำที่เก่าด้วย นะคะถ้ามีปัญหาเรื่องงานในนี้มันบอกว่า ถ้าคิดถึงแต่ผลประโยชน์ถ้ามั่นใจในตัวเองมากไปถ้าดื้อเกินไป มันอาจจะไม่ได้ดีแบบที่บอก 100% ก็ได้เนาะแต่ดวงกำลังมาแล้วจ้ะเลิศนะโสดมีโอกาสพบรัก รักเก่าจะวนกลับมาด้วยนะ นะคะช่วงนี้หลายๆคนเนี่ยถ้ารักกันใหม่ๆจะชวนกันไปทำกิจกรรมทำบุญบางทีก็พาไปหาปู่ย่าตายายไปหาเพื่อนไปหาอะไรอย่างเงี้ยดูตะมุตะมิอ่ะน่ารัก <laughs> นะคะแต่สาวๆต้องอ่อนหวานนิดนึงถึงจะดีนะคะ เนาะไพ่ดีอ่ะ นะคะเลิศอ่ะ มีคนช่วยเวลาไพ่ดีๆมาเนี่ยถ้าจะถามว่าเอ๊ะแล้วหนูจะได้ไปอันนู้นไหมจะได้ไปอันนี้ไหมได้ไปได้เจอเพื่อนเก่าไหมได้ไปจะดีกับแฟนไหมดีจะมีคนช่วยไหมจะช่วยนะคะเราจะไปช่วยเขาก็ได้ด้วยเพราะบางทีเราก็มีฟีลใจดีด้วยเหมือนกันคิดถึงความดีของคนอื่นอารมณ์เนี้ยเนาะนะคะเอามาต่อจ้ะคุณที่เกิดพศ2532อายุ35ย่าง36งูรุ่งเรืองจ้ะเป็นงูที่ดีมากกว่าคนอื่นเลยนะคะโอมเพียงเนาะ ใจบุญไพ่แบบนี้มานะ กำลังคิดจะเป็นพ่องานบุญกฐินผ้าป่าหรือเปล่าเนี่ย เนี่ยจะตั้งกองแล้วเนี่ย จะเป็นแม่งานงานบุญก็ได้งานบวชก็ได้งานอะไรก็ตามเนี่ยมันจะเป็นตัวตั้งตัวตีทำเป็นคนจิตใจดีใจพระนะคะมีความสุขเนี่ยคิดบวกบวกบางคนก็เป็นจังหวะของการสวดมนต์ไหว้พระมาไปหาใครที่ทำให้เรารู้สึกสบายใจ นะคะไพ่ดีบางคนก็กำลังคิดจะหาอะไรทำเพิ่ม จะหางานเพิ่มจะหาเงินเพิ่มจะหาจังหวะอะไรดีประตูเงินก็เปิด อุ้ยแต่ละท้องร้องประตูรักก็เปิดอู้ทำไมประตูคุณเปิดเลิศดีขนาดนี้สัปดาห์นี้ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ดีมีความสุขงานต่างประเทศงานต่างแดนงานออนไลน์นะคะงานที่ทำงานเกี่ยวกับธุรกิจของตัวเองก็ได้งานรับราชการก็ดีมีโอกาสปรับตำแหน่งถ้าหวังเรื่องความก้าวหน้าเรื่องอาชีพจะก้าวหน้า บางคนได้ปรับตำแหน่งบางคนไปสมัครงานใหม่มีโอกาสได้งานใหม่ที่เงินดีตำแหน่งดีกว่าเดิมแต่ต้องไปแบบไหนต้องไปแบบที่ ไม่ใช่ยังว่างงานอยู่นะ บางคนเนี่ย ต่อให้ตกงานคุณก็จะได้งานที่ดีจะมีผู้ชายคนหนึ่งช่วยเหลือถ้าติดขัดมีปัญหาเรื่องงาน นะคะ เนาะไพ่จักรพรรดิแบบนี้บางทีแฟนเป็นสายเปย์ดูแลทุกอย่าง ถ้าโสดจะพบรักมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ไปเป็นคู่ที่ดีได้ด้วยอาจจะเจอคนที่ support ได้ด้วยแต่ที่เหลืออยู่ก็ต้องไปจูนกันเอานะบางคนบอกว่าไหนจะเจอคนดีแต่ทำไมอยู่กันไม่รอดเพราะอะไรล่ะ นะคะอยู่กันรอดหรือไม่รอดอยู่ที่การกระทำของเราทั้งคู่นะจ๊ะ อันนี้ดวงดีจ้ะ นะมีปัญหาเรื่องสุขภาพก็จะแข็งแรงขึ้นด้วย นะผู้ชายคนหนึ่งจะช่วยนะ ทายไว้เลย รักต่างแดนก็ได้ ถ้าอยู่เป็นคู่กันมานานคนที่อยู่ด้วยนั่นแหละก็ถือว่าเป็นคู่ของคุณแล้ว แค่อ่อนหวานสักหน่อย นะจ๊ะนะไพ่ดีมีชัยไปกว่าครึ่งไม่พูดเยอะไพ่ดีดีไพ่ผู้ชายมารอใบสุดท้ายแล้วตกตำแหน่งเรื่องครอบครัวคนรักด้วยนะคนที่ดีอยู่แล้วก็รักษาเอาไว้ให้ดีคนไม่ดีก็ปล่อยผ่านต่อให้เป็นคู่ก็ไม่เอาอาจจะเป็นคู่ทุกข์ก็ได้เนาะไพ่แบบเนี้ยจะมีคนช่วยวาสนายังดี เอาตัวรอดได้ทุกกรณีเลยนะจ๊ะ เด่นตรงโสดมีโอกาสพบรักเนี่ยแหละเนาะคนมีคู่อยู่แล้วถนอมน้ำใจกันนะ คุณที่เกิดพ.ศ. 2520 อายุ 47 ย่าง 48 งูในบ่อปลาจ้ะ นะดวงสัปดาห์นี้เป็นยังไงนะคะอุ้ยตายละ3 4 5ไม่ค่อยดีอึดอัดใจไม่สบายใจป่วยคิดลบหงุดหงิดง่ายแบบไม่มีเหตุผลบางทีก็ไม่อยากยุ่งกับใครช่วงนี้รู้สึกอึดอัดใจอ่ะใครมาพูดอะไรก็ไม่ได้แตะนิดแตะหน่อยทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิด เนาะบางคนก็เป็นจังหวะพักนะ พักฟื้นพักใจพักรักพักล่าง หยุดก็ได้เนาะ3 4 5ไม่ค่อยดีใจร่มๆอารมณ์เย็นๆประตูเงินเปิด หมดไปกับสิ่งที่ชอบหมดไปกับครอบครัวเป็นจังหวะของการแบ่งเงินแบ่งทรัพย์แบ่งของด้วย นะคะ 6 7 8 ดีแล้ว แต่ช่วงนี้เหมือนคุณจะคิดน้อยใจ ถ้าไม่น้อยใจคนอื่น จะคิดน้อยใจโชคชะตาตัวเอง จะเอาตัวเองไปเที่ยวกับคนอื่นบ้าง เอาคนที่เรารัก คนที่เรารู้จัก คนที่เราอยู่ใกล้ชิด หรือพ่อแม่ลูกเนี่ยไปเทียบกับคนอื่น ทำไมพ่อแม่เราไม่เป็นแบบนี้ ทำไมลูกเต้าเราไม่เป็นแบบนี้ หรืออะไรอย่างเงี้ย นะคะ เนาะ ถ้าช่วงนี้ไม่ไปไหนตัวจะเน่ามาก บางคนก็ไม่ออกจากบ้านเลยนะคะ แต่ว่าพอวันที่ 6 7 8 แล้วไปแล้ว ดีแล้ว แต่งตัวสวยแล้ว เนี่ยเห็นไหม ไปเดินทางมารอนะคะ ตำแหน่งรักก็ยังเปิดนะ สัปดาห์นี้มีดวงไปเที่ยวพักผ่อน แฟนอาจจะเอาอกเอาใจนะคะ การงานมีโอกาสที่จะพัฒนาดีขึ้นเนาะ มีจังหวะของการถ้าตกงานจะได้งาน ไปสมัครเอาไว้เลยหลายๆที่ บางคนอาจจะมีคนเรียกเข้ามา อันไหนเรียกก่อนไปทำก่อน อย่าเลือกเยอะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะตกงานต่อไปยาวเนาะนะคะ บางคนเนี่ยเลือกเยอะมาก่อนหน้านี้ก็กำลังเครียดแล้ว แต่สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์งาน เป็นจังหวะโดดเด่นและดีเรื่องของการออกไปพูดคุยกันเรื่องแบ่งปันผลประโยชน์เรื่องความสวยความงามเรื่องของความรัก นะคะ คนโสดเนี่ยมีโอกาสพบรักด้วย เป็นจังหวะดีด้วย ถ้าไม่ได้สนใจเรื่องรักแต่โฟกัสเรื่องงานมันก็จะเป็นเรื่องของผลประโยชน์ เรื่องของการคุยอะไรที่มันดีไปเถอะ อย่าเก็บตัวอยู่ที่บ้านเนาะ นะคะ ต้นสัปดาห์ไม่ดีนะ กลางสัปดาห์เป็นต้นไปดีแล้วจ้ะเรื่องหึงหวง ถ้าคุณเป็นคนคิดลบขี้หึงก็ต้องระวังจะงอนแฟนทะเลาะหรือไม่เข้าใจกัน บางคนก็มีดวงห่างกันเนาะ เพราะฉะนั้นต้องใจเย็นๆในเรื่องของความรัก คนโสดจะมีคนเข้ามาในช่วงนี้ แต่บางทีคุณก็รู้สึกเหมือนคุณไม่พร้อมในเรื่องของความรัก หรือรู้สึกว่าเราด้อย เราไม่ดี เราไม่หล่อ เราไม่สวย คิดเยอะนะคะ เนาะ คิดเยอะก็ไม่แปลก แต่คิดมากเกินไปก็ไม่ค่อยดี นะคะ ใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพดูแลตัวเองหน่อย เหมือนจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพเลยอะนะ ช่วงนี้ของคู่ในร่างกาย น้ำตาลตกปวดหัวไมเกรน แต่เดี๋ยวจะแข็งแรงขึ้นจ้ะนะคะ อ่ะครบนะคะ อ่ะมาต่อ ครบเนาะ ต้นสัปดาห์ไม่ค่อยดีนะ มีข้อเบาๆ มีข้อพอใจเราด้วยบางทีอะเนาะนะคะ คุณที่เกิดพศ 2508 อายุ 59 ย่าง 60 งูออกหากินจ้ะ นะคะ นะ ประตูใจเปิดประตูงานเปิดใจดีน่ารัก ช่วงนี้คุณเป็นคนน่ารักใจบุญ คิดถึงเงินเก่า คิดถึงคนเก่าๆนะคะ มีความสุขในการทำงาน บางทีก็สัปดาห์นี้บางทีก็ถ้าเป็นวันเกิดคุณ วันเกิดคนในที่ทำงาน มันก็จะเหมือนมีปาร์ตี้เล็กๆอ่ะ บางทีคุณก็จะได้ของขวัญของฝากจากคนในที่ทำงานหรือจากใครสักคนนะคะ นะ ประตูเงินก็เปิดจ้ะ กินของอร่อย ช็อปเก่งนะคะ มีโชคเข้ามาแบบฟุกๆนะคะ หรือมีคนชวนไปทำงานที่ได้เงินพิเศษ ประตูรักก็ยังเปิด แต่ว่าสัปดาห์นี้ต้องระวังเรื่องรักแสกรักซ้อน รักที่ปวดหัวเพราะคนอื่น เพราะฉะนั้นไม่ยุ่งเรื่องของใครดีที่สุด เนาะ รักดี โดยเฉพาะรักใหม่ๆสดใสนะจ๊ะ รักที่อยู่เป็นคู่กันมานาน ถ้าไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน สัปดาห์นี้มันก็เหมือนจะหากันชวนกันไปกินไปทำนู่นทำนี่ มีปาร์ตี้ที่บ้านมีความสุข บางคนก็อยู่กับเพื่อนแล้วมีความสุข ถ้าเป็นรักซ้อนรักที่ดูแปลกๆดูให้ดีก่อนสัปดาห์นี้คุณจะเนื้อหอมนะจะมีสาวๆเนี่ยจะมีคนไปชวนไปกินข้าวบางทีก็เหมือนเอางานมาอ้างหนุ่มๆก็เหมือนกันหนุ่มๆเนี่ยถ้ามีแฟนแล้วอย่านอกลู่นอกทางนะคุณจะมีเสน่ห์และคุณจะขี้ใจอ่อนง่ายด้วยถ้ามีสาวๆมาพูดจาดีเอาใจสักหน่อยดูสวยสักนิดนึงอย่าใจอ่อนนะคะนอกนั้นไม่มีอะไรสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แห่งความสุขจ้ะต้นสัปดาห์ยันปลายสัปดาห์เลยเพราะฉะนั้นทำใจให้มีความสุขสิเนาะอย่าคิดเรื่องเก่ามากเกินไป กังวลใจเรื่องเงินน่ะในนี้มันบอกว่ามันก็ยังใช้เก่งอยู่เลยถ้าเครียดๆเรื่องเงินเนี่ยบางทีมันก็ต้องไปตัดบางอย่างออกบ้างอะเนาะเก็บเงินอยู่แต่ใจกังวลนิดนึงใช่ไหมคุณทองศรีอารมณ์รวมดีจะได้กินของอร่อยบางคนก็ช็อปกระจายแต่บางคนบอกว่าโอ๊ยไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนมาช็อปก็แต่งตัวเก่งคุยกับเพื่อนหรือเสาะแสวงหาของสวยของงามดูด้วยตาเสพด้วยใจก็ได้อารมณ์นี้นะคะเนาะอ่ะครบจ้านะคะครบไหม1 2 3 4อ่ะยังไม่ครบ งูสุดท้ายแล้วจ้างูในสนามหญ้าจ้ะเกิดพศ2556อายุ11ย่าง12และ2496อายุ71ย่าง72เอ๊ะทำไมวันนี้ท้องพี่หวานร้องเสียงดังพี่ๆเพื่อนๆได้ยินบ้างไหม เครียดต้นสัปดาห์เลยอะ3 4 5ไม่ค่อยดี นะคะเครียดเรื่องงานเครียดเรื่องสุขภาพตัวเองเครียดเรื่องไม่มีเหตุผลกังวลไปหมดนะคะ3 4 5ไม่ดีนะคะประตูเงินก็ยังต้องรออยู่การเงินชะลอตัวหรือต้องรอเงินนะคะเป็นจังหวะของการรอบางคนก็ตกงานนะเนี่ยตกงานรองานอึดอัดใจไม่สบายใจพักฟื้นเนาะ ใบสุดท้ายดี ประตูรักเปิด90ดีจ้ะ ไล่ข่าวบางทีในนี้มันบอกมาเลยนะว่าอยากได้ของอ่ะรอเงินจะได้ไม่ได้ได้จะซื้อไม่ซื้อซื้อ เพราะมันมีดวงได้ของใหม่ บางคนเนี่ยนะ ถ้าให้ดีที่สุดอย่าไป ไถฟีดดูเดี๋ยวคนนั้นรีวิวอันนี้คนนี้รีวิวอันนั้นวันที่1วันที่2ห้ามใจตัวเองได้พอเข้าสู่วันที่3ที่4เท่านั้นแหละ อดไม่ไหว เนาะงอนกับแฟนติดต่อกันไม่ได้เดี๋ยวกลับมาคุยกัน นะคะโสดมีโอกาสพบรักกังวลใจเรื่องของการค้าขายยังได้อยู่ให้คุณปรับปรุงเรื่องของการค้าขายหรืออย่าคิดมากเกินไป นะจ๊ะจะโพสจะทำอะไรก็ระวังให้ดีด้วยแล้วกันบางทีมันคิดมากไปเอง นะคะเนาะอ่ะรวมๆถือว่าโอเค ของใหม่ก็มาถ้าเงินยังไม่พร้อมก็แข็งใจเอาไว้สักหน่อยติดขัดมีปัญหาเรื่องเงินคุณจะได้ยินได้รับโทรศัพท์ได้ข่าวอันดีอาจจะเป็นเรื่องงานเรื่องรักหรือเรื่องเงินก็ได้ถามว่าดีไหมก็ยังถือว่าโอเคอยู่ดีนะจ๊ะยังแก้ไขปัญหาได้อยู่เพียงแต่เครียดจังเลยเนาะอ่ะมาต่อนะคะนะประตูงาน1 2 3ประตูเปิด 60% นะคะ นะประตูเงินเปิด เกือบ 100% เลยนะคะถ้าการเงินดีอยู่แล้วจะทำอะไรอย่าไปเสี่ยงเรื่องไม่ควรเนาะอย่าไปใช้เงินผิดประเภทนะคะเวลาประตูเงินเปิดเนี่ยถ้ามีปัญหาเนี่ยมันก็จะมีทางออกประตูรักก็เปิด ประตูรักนี่เปิดเกือบ 100% ด้วยเหมือนกันเสียแค่ใบแรกเพราะฉะนั้นอยู่ที่เราบางทีก่อนหน้านี้คือใบแรกมันหมายถึงการตัดสินใจผิดพลาดบางอย่างเราจัดการแก้ไปทีละสเต็ปอย่าใจร้อนทุกอย่างจัดการได้ทั้งหมดเลยนะคะ มันจัดการได้นั่นแหละบางทีเราก็แค่กังวลอ่ะเนาะ นะคะ สิ่งใดไม่น่ากลัวที่สุดเท่ากับความคิดลบหรือการตัดสินใจอะไรที่ผิดพลาดด้วยความใจใหญ่หรือการหลงเชื่อคนอื่นมากเกินไปเพราะฉะนั้นต้องมีสตินะคะสีเสริมดวงสัปดาห์นี้เอาไพ่เทพี ราชาโชคไปเนาะนะคะโทนชมพูแดงนะคะการทำบุญเสริมดวงนะสัปดาห์นี้อย่าคิดลบเปลี่ยนวิธีคิดเปลี่ยนมุมมองนะคะอย่าคิดถึงแต่ตัวเองมากเกินไปจะเป็นสิ่งที่ดีทำบุญบริจาคโลหิตบริจาคร่างกายทำบุญกับคนพิการคนเจ็บคนป่วยได้ ไม่ต้องไปทำที่ไหนไกลนะถ้าที่บ้านมีคนเจ็บคนป่วยก็ดูแลเขาให้ดีหมาแมวด้วยเนาะเป็นบุญนะอันนี้ไม่ต้องไปทำไหนไกลหรอกนะคะบางทีบุญเนี่ยไม่ต้องเสียเงินทำก็ได้บุญนะจ๊ะ นะ3 2 3 2 2จ้ะสัปดาห์นี้โทรศัพท์มือถือเป็นสื่อนะคะครบจ้า นะคะมาต่อที่ชาวมะเมี